ตอนนี้นะคะน้องแม็กผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่แล้วก็ติดตามบริเวณที่ช่องจอมตอนนี้เป็นยังไงบ้างติดตามกับน้องแม็กเลยค่ะเชิญค่ะ
ครับสวัสดีคุณผู้ชมข่าวใหญ่ทุกท่านครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ประกาศทั้งสองท่านนะครับตอนนี้แม็กอยู่ที่ช่องจอมนะครับคุณผู้ชมครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับและที่สำคัญครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวของเรานะครับก็มีการลงพื้นที่มาปักหลักครับเพื่อที่จะรอดูความเคลื่อนไหวในการประชุม อาร์ บี ซี ในวันนี้ครับโดยทางด้านกองทัพของฝั่งไทยและฝั่งกัมพูชานะครับจะมีการนัดประชุมกันอยู่ที่แห่งนี้และที่สำคัญครับในวันนี้นะครับเราก็ได้รับการรายงานมาบอกว่าจาก เจ็ดนาฬิกาครับก็มีการเลื่อนออกมา สิบนาฬิกาจนกระทั่งถึง สิบนาฬิกาครับเราก็ได้ทราบข้อมูลมาว่ามีการเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดแต่ว่าท่าทีนะครับที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณหน้าด่านแห่งนี้ก็พบว่ามีในส่วนของรถทหารนะครับของฝั่งไทยมีการเคลื่อนตัวเข้าไปหลายครั้งนะครับแล้วก็ขับออกมาหลังจากนั้นประมาณสักสามสิบนาทีครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นการเข้าไปเพื่อเจรจาหรือไม่นะครับและที่สำคัญครับบรรยากาศตรงนี้ก็ยังคงเป็นในส่วนของความสงบเรียบร้อยครับเพราะว่าในส่วนของช่องจอมตรงนี้นะครับไม่มีการสู้รบกันหลังจากที่ผ่านช่วงเวลาเที่ยงคืนที่ผ่านมาครับและที่สำคัญนะครับตั้งแต่เช้าเป็นต้นมาผู้สื่อข่าวก็พยายามที่จะจับตาดูว่าในพื้นที่ตรงนี้มีประชาชนนะครับได้เดินทางเข้ามาสู่บ้านเรือนของตัวเองบ้างหรือยังนะครับก็พบว่ามีแค่ประชาชนบางส่วนนะครับที่ไม่ได้มีการอพยพออกไปจากพื้นที่ที่ยังคงมีการปักหลักอาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ครับโดยตอนนี้นะครับในส่วนของบรรยากาศที่อยู่บริเวณหน้าด่านตรงนี้นะครับในส่วนของผู้สื่อข่าวก็กำลังมีการปักหลักนะครับเฝ้ารอดูว่าการประชุม อาร์ บี ซี นั้นจะเกิดขึ้นและแล้วเสร็จเมื่อไหร่ครับแต่ว่าที่แน่ๆนะฮะเราก็คงจะต้องรอรับรายงานกันเนื่องจากว่าการประชุมในครั้งนี้เป็นการประชุมรับระหว่างสองประเทศแล้วก็มีในส่วนของประเทศมาเลเซียครับในการเดินทางเข้ามาเพื่อร่วมรับฟังการประชุมด้วยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับหวังว่าหลังจากนี้นะครับในส่วนของประเทศไทยของเราก็จะไม่มีการโต้ตอบกลับไปแล้วนะครับในส่วนของกัมพูชาหากไม่มีการโต้ตอบกลับมานะครับเพราะว่าช่วงแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแม็กนะครับก็มีการปักหลักอยู่ที่บริเวณเขตชายแดนแล้วก็มีการมอนิเตอร์ในทุกๆจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสุรินทร์ที่แม็กกำลังอยู่ในขณะนี้จังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็จังหวัดบุรีรัมย์เราก็ทราบว่าในหลายๆจุดนะครับยังคงมีการสู้รบกันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าตอนนี้นะครับมีการออกมาประณามในส่วนของกองทัพบกแล้วว่าการกระทำของทางกัมพูชาเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สมควรมากๆนะครับเพราะว่าก็มีการตกลงกันไปแล้วว่าหลังเที่ยงคืนเป็นต้นมาจะหยุดยิงครับหลังจากนี้นะฮะคุณผู้ชมครับทีมข่าวของเราก็ยังคงมีการปักหลักกันอยู่ที่นี่เพื่อที่จะรอดูนะครับว่าในส่วนของการสู้รบเนี่ยครับจะมีการเกิดขึ้นอีกหรือไม่เพราะว่าการสู้รบนะครับที่เกิดขึ้นนั้นก็ไม่ได้มีการต่อเนื่องครับและที่สำคัญเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับแม็กก็จะมีการติดตามในส่วนของการประชุม อาร์ บี ซี ผลสรุปจะออกมาอย่างไงนั้นก็ฝากรอติดตามด้วยครับกับทางข่าวช่องแปดครับเดี๋ยวอย่างไรครับตอนนี้เราส่งกลับไปที่สถานีข่าวช่องแปดของเรากันหน่อยนะฮะว่าการติดตามข่าวสารเกี่ยวกับชายแดนนะครับรวมถึงการสู้รบกันระหว่างสองประเทศจะเป็นอย่างไรต่อไปเดี๋ยวกลับไปติดตามกับทางผู้ประกาศของเราครับ
อืมน้องแม็กยังอยู่ช่องจอมขอบคุณนะคะที่สุรินทร์ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเลย
ครับ ครับ
เออ
จากตะอีสานเนี่ยไปตะวันออกเพราะว่าเมื่อคืนนี้หลังจากเที่ยงคืนมันก็มีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องบอกจังหวัดตราดโอ้โหปะทะกันเหมือนกันนะแล้วก็สู้กันแหลกเหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะฮะมีการหันปืนใหญ่มาหาฝั่งเรามีการส่งโดรนเข้ามาเราก็เลยตรวจสอบให้คุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ
มีเพจกองทัพเรือ Royal Thai Navy เนี่ย โพสต์ยืนยันว่าพื้นที่จังหวัดตราดไม่มีการปะทะนะครับ
ค่ะ
ตรวจสอบย้ำอีกทีกับทางผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดตราด ก็ได้รับรายงานเหมือนกันว่าตั้งแต่ช่วงค่ำคืนจนถึงเที่ยงคืน deadline เนี่ย และต่อเนื่องถึงเช้ายังไม่มีเหตุปะทะแต่เจ้าหน้าที่ยังขอให้ประชาชนอยู่ในศูนย์พักพิงก่อนจนกว่าจะมีประกาศจากทางการแล้วค่อยกลับบ้านคือให้มันปลอดภัยชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อน
ค่ะ
เพจกองทัพเรือเมื่อเช้านี้ก็โพสต์นาทีแรงงานกัมพูชา ยืนตรงเคารพธงชาติไทยด้วยนะครับ
อืม
เดี๋ยวไปดูหน่อยฮะ
ค่ะ
นี่ฮะแปดโมงตรงเมื่อเช้าวันนี้นะครับบริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนจันทบุรี ทั้งทหารทั้งแรงงานกัมพูชาที่อยู่ที่ในไทยอยากจะเดินทางกลับบ้านคือเขาก็มาทำงานในไทยนะ
ค่ะ
ก็ซึมซับวัฒนธรรมอะไรแบบนี้เขาก็รู้ว่าแปดโมงนี่คือเคารพธงชาติก็ยืนตรงเคารพธงชาติด้วยนะครับคือหลายคนเขาก็ ไม่ใช่ว่าคนกัมพูชาเขาจะผิดทั้งหมดนะ
อืม
นะครับเราก็ต้องแยกแยะนะคนกัมพูชาเขาตั้งใจทำมาหากินในบ้านเรานะฮะลืมตาอ้าปากได้ก็มีอยู่เยอะแต่เมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้เขาก็จะกลับบ้านของเขาก็ส่วนหนึ่งนะครับมาก็เข้าใจแหละฮะว่าแรงงานเหล่านี้มาทำงานแต่ก็ตอนนี้ปัญหามันเกิดขึ้นอ่ะก็อยากจะให้ส่งตัวกลับประเทศไปก่อนแล้วก็ปิดด่านถาวรทันทีนะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวก็จะกลายเป็นเป้าเป็นอะไรแบบนี้เกิดเรื่องของข้อพิพาทข้อขัดแย้งกันตามมาเรื่อยๆนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าในพื้นที่เราจะตัดสลับกับผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาทันทีนะคะคุณผู้ชมในผลหรือว่าเรื่องการเดินหน้าเจรจาระหว่างทางกองทัพฝั่งไทยกับฝั่งกัมพูชานะคะ
ใช่ครับ